ดีนะคะคุณหมอทีนี้อยากรู้ว่าสิ่งที่คุณหมอทำมาทั้งหมดตลอด 17 ปีที่ผ่านมา คุณหมอได้รับอะไรจากสิ่งที่ทำบ้างคะในเชิงของความรู้คุณหมอได้หรือ
ครับ
ประสบการณ์ในแง่ของความรู้สึกมุมมองความคิดทัศนคติที่คุณหมอได้รับอะค่ะ
คือได้รับพลังเนาะได้รับ inner คือหมอตีความรู้สึกหรือ inner ที่หมอได้รับเนี่ย มันเท่ากับคำว่า goodness ก็คือความดีเนาะความดีงามจริงๆเพราะฉะนั้นหมอถึงทัชว่าแต่ก่อนเราพูดว่าความดีความดีมันคืออะไรมันแตะต้องได้ไหมเอ๊ะมันทำอะไรคือความดีแต่หมอเรียกความรู้สึกที่หมอได้รับจากการทำตรงนี้คือความอิ่มเต็มอะ แล้วก็ความอิ่มเต็มหรือความรู้สึกว่า มั่นคงกับมันกับสิ่งที่เราทำได้รับความรู้สึก อิ่มเต็มมีความสุขอยู่ข้างใน แล้วก็ได้พลังด้วยนะ มันได้พลังในการที่จะคิดงานต่อ และปัญหาอุปสรรคที่มามันไม่เคยทำให้หมดแรงอะเอ๊ะพลังนี้มันมาจากไหนมันมาจากตรงนี้นี่เอง พลังตรงนี้มาจากสิ่งที่เรามีความรู้สึกแบบนี้ตลอดเวลาว่า คนไข้ให้พลังกับเรา นะตรงนี้มันอยู่ในใจที่เราจะต้องนี่เหรอเขาเรียกว่าความเมตตาหรือ kindness เหรอมันใช่อ่ะหมอว่ามันคือความเมตตา มันเป็นสิ่งที่เราให้ โอเคแหละอย่างหนึ่งมันคือหน้าที่ที่เราต้องทำเป็นหน้าที่ที่หมอปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหมอจะต้องใช้องค์ความรู้สูงสุดในการช่วยต่อลมหายใจ แต่อีกกลุ่มหนึ่งมันคือ humanize นะครับหมอใช้2อย่างนี้ควบคู่กันไปก็คืองานกับ goodness ที่หมอว่านะครับได้ตัวนี้มาก ที่สำคัญคือหมอได้สร้างเครือข่าย ได้เห็นการกระเพื่อมของคลื่นที่หมอเคยฝันไว้ แม้กระทั่งจุดแรกที่ก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ย มันจะอาจจะหายไปแล้วนะ มันอาจจะมองไม่เห็นเลยแต่หมอได้เห็นการกระเพื่อมของคลื่นออกไปแรงมาก และได้เห็นการกระเพื่อมออกไปต่อเนื่องและมันเสริมคลื่นคลื่นมันจะไม่หมด มันรู้สึกเป็นคลื่นเสริมคลื่นเสริมคลื่นเสริมคลื่นที่ใหญ่และกว้างออกไป ท้ายที่สุดสิ่งที่หมอได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า งานที่มันยิ่งใหญ่และมันสำคัญมาก ตัวเราเองอะ จะต้อง เหมือนมองไม่เห็นอะไร ไม่ใช่ตัวเราจะต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไม่ใช่จะต้องมีอะไรมาห้อมล้อมเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น งานที่ยิ่งใหญ่จะต้องกระจายจากตัวเราออกไปแล้วเรานั่งอยู่ที่ไหนก็ได้ณจุดไหนก็ได้ ไม่ต้องมีออฟฟิศไม่ต้องมีสำนักงานไม่ต้องมีโต๊ะที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องมีเอกสารที่มากองท่วมหัวมากขึ้นกว่าเดิมแต่ท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นเหมือนความว่างเปล่าแต่มันกลับมีพลังอยู่ข้างนอก ที่จะคอยช่วยกันนะครับตรงนี้คือสิ่งที่หมอได้นี่คือปัจจัยรางวัลแห่งภายใน ส่วนปัจจัยรางวัลแห่งภายนอก โล่เกียรติบัตร คำเยินยอคำเชิดชูเกียรติ ก็เป็นปัจจัยภายนอก ที่หมอคิดว่าอย่าไปยึดติด แต่สิ่งที่เขาให้มาหมอใช้หลักการ ที่หมอพูดทุกครั้งเลยว่าโล่คือความหมายของอะไร คือการที่คุณจะต้องกลับมาพัฒนาตัวเอง ในวันที่หมอรับโล่หมอก็รู้ว่าหมอยังทำงานนี้ไม่ได้ 100% มีจุดที่หมอจะต้องพัฒนาอีกเยอะแยะมากมายรายละเอียดที่ยังบกพร่องที่จะต้องถ้ามันอาจจะมีอันตรายกับชีวิตของเด็กที่เราช่วยเหลือได้ถ้าเราไม่ทำจุดนี้เรารู้หมดเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเอาโล่หรือรางวัลเนี่ยมาเป็นสิ่งเหล่านี้ที่คอยเตือนหมอว่ากลับมาพัฒนาตัวเอง นะครับก็รางวัลจากสังคมจากภายนอกรางวัลจากสมาคมรางวัลจากชมรมต่างๆคือหมอคิดว่าก็เป็นผลพลอยได้จากการทำงานของทีมไม่ใช่ตัวหมอคนเดียว เป็นรางวัลของความสำเร็จของเครือข่ายเป็นรางวัลของความสำเร็จของครอบครัวมากกว่านะครับนะ